อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ เราก็กลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณในช่วงของการสากัจฉาหรือสนทนาธรรมะเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งดิฉันก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ พบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นวันเสาร์ที่หกมิถุนายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ วันนี้เป็นวันแรมห้าค่ำเดือนเจ็ดปีมะแม่นะคะซึ่งก็จะขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน ซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมตามหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆของทางวัดป่าดอนหายโศก ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะวันนี้มีจดหมายของท่านผู้ฟังจำนวนสองท่านด้วยกันนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ที่จะหยิบยกมา เรียนถามพระอาจารย์เพื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์ความรู้แก่ท่านผู้ฟังท่านอื่นๆด้วยนะเจ้าค่ะก็อันแรกก็จะเป็น จดหมายที่เขียนไปรษณียบัตรมานะเจ้าค่ะ
อืม
เป็นผู้ที่ใช้นามว่าอุบาสกจากจังหวัดลำพูนเจ้าค่ะก็เขียนถามมาบอกว่าขอความเมตตาได้ขยายความธรรมะนี้ด้วยนะครับก็มีบอกว่า มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะตอนนี้มนเลยเจ้าค่ะ
โอเค เอ่อจริงๆคำพูดตรงนี้ที่ว่ามีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรเนี่ย เอ่อถ้าหลายๆท่านที่สวดมนต์ก็จะจำบทนี้ได้ แต่จริงๆแล้วมาจากบทสวดมนต์ บทสวดมนต์ของการทำวัดเช้าวัดเย็น
อืมเจ้าค่ะ
นะมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่ง ที่พูดถึงสังฆคุณ แต่ที่พูดถึงสังโฆเนี่ย ว่าหมู่แห่งผู้ฟังคำสอน ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็คือมีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร นั่นนี่คือสวดมนต์แปลนะสวดมนต์แปลก็จะมีบทตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
ทีนี้บทตรงนี้ก็เป็นบทที่แต่งขึ้นเพื่อที่จะยกย่อง คุณของคนที่เขาฟังคำสอนแล้วก็ปฏิบัติอย่างดี แต่คนที่ฟังคำสอนปฏิบัติอย่างดีก็คือพวกเรานั่นเองเนี่ยผู้ที่ยังมีกายและมีจิต นะตรงนี้มีกายและมีจิตนะแล้วก็อะไรล่ะที่ว่าปฏิบัติดี
เจ้าค่ะ
เนี่ยตรงนี้ท่านก็เลยผูกเรื่องศีลนะเข้าไป นะศีลเนี่ยเป็นบวรนะบวรนี่ก็คือแบบดีเลิศงามประเสริฐ เป็นต้นนะศีลเป็นต้นเนี่ยก็คือหมายความว่า
เจ้าค่ะ
มันจะต้องมีต่อไปอีกนะ มันจะต้องมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติต่อไปต่อไป แต่คำว่าเป็นต้นนี่คือเริ่มเริ่มที่ศีล
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้สิ่งสิ่งหนึ่งในคำถามของคุณวาสกจากจังหวัด ลำพูนเนี่ย อาตมาจะต้องการ สื่อตรงนี้อีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าถ้าเราได้ยินเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณใจ จะเป็นคำบทสวดมนต์คำเทศของครูบาอาจารย์องค์ไหนๆ
เจ้าค่ะ
หรือว่าใครพูดเรื่องอะไรมาข้างบ้านพูดเรื่องอะไรมาเนี่ยให้เราพยายามที่จะกลับมาที่ตัวแม่บท เนี่ยตัวแม่บทคือสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าว่ายังไงนะให้คิดอย่างนี้อยู่เสมอตัวอาตมาคิดอย่างนี้อยู่เสมอเลยนะเอ๊ะได้ยินเรื่องนี้
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนนี้ก็พูดอย่างนี้ข่าวสารบ้านเมืองอย่างนี้คุณเตือนใจว่าอย่างนี้เอ๊ะเราจะมาลิงก์เชื่อมกับสิ่งที่เป็นคำสอนของพุทธะเนี่ยได้ตรงไหน
เจ้าค่ะ
ได้ตรงไหนเราจะไม่หลงเลยเราจะไม่มีไม่มีทางพลาดเลย นะไม่มีทางพลาดเลยว่า อะไรจะเป็นยังไงคือเราเราจะไปตามทางได้ นะคือสมมุติว่าใครเขาชักชวนเราไปที่ใดที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
หรือชวนไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เรามาฟังดูซิว่าพระพุทธเจ้าว่าอย่างไงอย่างเงี้ยนะ ทีนี้คนที่จะ
อืมเจ้าค่ะ
วิ่งกลับมาตรงจุดที่เป็นคำสอนของพุทธะได้ก็ต้อง รู้พระสูตรพอสมควร ต้องรู้สิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าพอสมควร นะจำได้ด้วย
เจ้าค่ะ
แล้วก็เข้าใจความหมายถูกด้วยเพราะฉะนั้น การที่เรามาศึกษาการฟังธรรมะอันนี้จะช่วยทำให้เราไม่หลงทางได้ นะกลับมาที่ตัวแม่บทได้
เจ้าค่ะ ก็คือย้อนกลับมาว่าพระพุทธองค์กล่าวว่าอย่างไรมีพระดำรัสว่าอย่างไรในเรื่องนั้นๆนะเจ้าค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นในในส่วนคำถามที่เขียนเป็นไปรษณียบัตรส่งมาจากคุณอุบาสกจากจังหวัดลำพูนเนี่ย
เจ้าค่ะ
นะถ้าเราจะ บอกว่าไอ้คำพูดตรงนี้ นะถ้าจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นพุทธพจน์นะคำพูดตรงนี้เป็นบทสวดมนต์ใช่อยู่แต่ว่าไม่ใช่พุทธพจน์นะ ถ้าเราจะกลับมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ก็อย่างที่เราสวดนั่นเองสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อันนี้จะเหมือนกันเลย สังโฆเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ
คือหมู่ใช่ไหมหมู่สังโฆเนี่ยหมู่หมู่ของอะไรหมู่ของผู้ฟังคำสอนก็คือ สาวกะสังโฆสาวกนี่คือผู้ฟังคำสอน นะสังโฆคือหมู่ นะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติดีมีอะไรมีศีลเป็นต้นไง
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นหมู่นี้เขามีอะไร
อืมเจ้าค่ะ
นะเขาก็มีกายและมีจิตอย่างเงี้ย เราก็จะกลับมาที่ตัวพุทธพจน์ได้ นะตัวแม่บทได้ว่าเขาหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
อืม
อืมเจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นคำที่ชี้แจงนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
ตามที่คุณอุบาสกถามมานะเจ้าค่ะ
ใช่แล้วก็ถ้าเราจะขยายความในเรื่องนี้ต่อไปอีกนะที่ว่าศีลเป็นต้น แล้วกลางมันคืออะไรกลางมันก็คือสมาธินะปลายมันคืออะไรปลายคือปัญญาและก็วิมุตติ นะถ้าศีลเป็นตัวต้นเนี่ยตัวกลางก็คือสมาธิหรือจิตนะตัวปลายก็คือปัญญาหรือวิมุตติ
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ บวรนี่ก็ทำให้ถึงความนิพพานได้นะถึงนิพพานได้นั่นเอง
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เจริญพรอืม
ก็เป็นอันสิ้นสุดคำสอนที่ว่าจากต้นนี้เริ่มจากตรงนี้ไปถึงปลายทางก็คือนิพพานนั่นเองนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
เจ้าค่ะ ก็มาถึงคำถามของท่านถัดไปนะเจ้าค่ะ ชื่อคุณวันนี้นะเจ้าค่ะ ก็กราบเรียนถามมาหลายข้อทีเดียวโยมขออนุญาตที่จะหยิบยกมาถามเป็นข้อๆนะเจ้าค่ะ
ได้ได้
จะได้เข้าใจกันเจ้าค่ะ คำถามแรกที่คุณวันนี้ถามมาก็บอกว่าคำพุทธะที่ว่าไม่ติดข้องในสังคตธรรมทั้งปวงนั้น หมายความถึงอาการที่ว่า สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น รู้เฉย เห็นเฉย ไม่ปรุงแต่งไม่ว่าอะไร เท่ากับพุทโธ อ่า อันนี้เข้าใจถูกหรือไม่เจ้าคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราหิวข้าว เราก็ไปหาอะไรมากินเพื่อบรรเทาอาการหิว อย่างนี้ก็ถือว่าเกิดการปรุงแต่งผัสสะ ไม่รู้เฉย เห็นเฉย ไม่เป็นพุทโธ อย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม
นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
โอเคเอาคำเอาคำนี้ก่อนนะการที่เรากลับมาที่ตัวแม่บทนี้ดีอยู่แล้วนะ ที่คุณวันนี้เนี่ยถามพูดถึงว่าการไม่คล้องติดในสังคตธรรมทั้งปวงก็ว่าสังคตธรรมก่อน
เจ้าค่ะ
นะสังคตธรรมนี่คือธรรม
แปลว่าอะไรเจ้าคะ
ก็คือธรรมะที่ยังมีการปรุงแต่ง นะธรรมะที่ยังมีการปรุงแต่ง คำว่าไม่คล้องติดเนี่ยก็คือไม่ไปเกลือกกลั้วสิ่งนั้นไม่ได้มาตั้งอยู่ทรงอยู่ในใจ แล้วเราก็ไม่ได้ไปแบบมีความลุ่มหลงเคลิบเคลิ้มในสิ่งที่น่าพอใจหรือขยะแขยงเกลียดชังในสิ่งที่ไม่น่าพอใจ
เจ้าค่ะ
นะคือสังคตธรรมเนี่ยมันจะมีลักษณะพอใจบ้างไม่พอใจบ้างถ้าเราไปคล้องในนั้น
เจ้าค่ะ
ก็คือติดตึบด้วยความกำหนัดถ้าเป็นสิ่งที่ชอบใจติดตึบด้วยความขยะแขยงถ้าเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ
อืมเจ้าค่ะ
นั่นนี่คือเป็นอย่างนี้สัตว์ที่เขายังไม่พ้นยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นะทีนี้
เจ้าค่ะ
การปรุงแต่งเนี่ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่เป็นอีกลักษณะหนึ่งอย่างเช่นว่าเอาถ้าพระอรหันต์หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าเนี่ยหิวข้าวไหมคุณยนใจว่า
หิวเจ้าค่ะ
หิวแน่นอนนะเพราะว่ามีร่างกายต้องมีเวทนาต้องมีเวทนา
เจ้าค่ะ
ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเวทนาของพระพุทธเจ้าดับเย็นคือดับเย็นยังไงก็ตามมันก็เกิดอยู่ดี แต่ก็มีเวทนาแต่เวทนาดับเย็นนะเกิดแล้วมันก็ดับไป นะไม่มีเวทนาพระอรหันต์บางรูปมีเวทนาแต่เวทนายังดับนั้นไม่เย็นยังไปต่ออีก อ้าวก็มีเวทนาอยู่เหมือนกันอย่างไรก็มีเวทนา เพราะถ้ามีหิวข้าวแล้วทำไงไปปรุงแต่งด้วยการไปเดินไปบิณฑบาต
เจ้าค่ะ
อ้าว ก็ยังเดินไปบิณฑบาตนะแต่ก็ยังมีการปรุงแต่งในลักษณะนั้น
อืมเจ้าค่ะ
เอ่อซึ่งซึ่งเราต้องดูไงว่าการปรุงแต่งเนี่ยเป็นไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเป็นไปเพื่อให้เกิดความกำหนัด ให้เกิดความลุ่มหลงเคลิบเคลิ้ม ในยินดีพอใจหรือว่าความขยะแขยงเกลียดชังการปรุงแต่งนั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นไปเพื่อวิชาวิมุตติ โอเคนะการปรุงแต่งนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อวิชาวิมุตติแต่ถ้าบอกว่ามีการปรุงแต่งในลักษณะที่เป็นไปตามธรรมตามวินัยอย่างเช่นกรณีของพระอรหันต์มีเวทนาคือความหิวเกิดขึ้นแล้วก็เดินไปบิณฑบาต
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นไปตามตามตามวินัยอันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้ไม่มีปัญหา
เจ้าค่ะ
แล้วจิตที่เป็นลักษณะพุทโธเนี่ย ก็คือรู้อยู่เดี๋ยวรู้อยู่อาจจะมีการปรุงแต่งอาจจะมีอะไรต่างๆแต่รู้แล้วมีหรือมีการปรุงแต่งใดๆเกิดขึ้นก็ตามเป็นความคิดความนึกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้วไม่ไปเกลือกกลั้วไม่เอาใจไปใส่ตรงนั้นไม่ได้มีความข้องแวะติดอยู่ตรงนั้น หมายความว่าอย่างไงอาตมาต้องการยกตัวอย่างตัวนี้คือตัวใจ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยยกตัวอย่างเอาไว้
เจ้าค่ะ
นำเปรียบเหมือนกับดอกบัวหรือว่าใบบัว ที่มันโดนกับน้ำ นะดอกบัวหรือใบบัวนะโดนกับน้ำนะ มันติดกันอยู่ก็จริง นะมันติดกันอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นของเดียวกันไม่ได้เป็นของเนื่องกัน อ่ะคู่คู่คู่ตรงข้ามที่เราจะเปรียบเทียบได้ก็เช่น
อืมเจ้าค่ะ
น้ำ นะหยดลงบนใบบัวนี่คือกรณีที่หนึ่ง กับน้ำหยดลงบนหญ้าคา นะน้ำที่หยดลงบนหญ้าคาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้หญ้าคานี้โตงอกขึ้นใช่ไหม แล้วรากเนี่ยมันก็ยิ่งยังลงลึก
เจ้าค่ะ
นะนี่คือกรณีของจิตที่มีตัณหามีอวิชชา นะน้ำนี่เปรียบเสมือนผัสสะเราไปรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมา รับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเสร็จปุ๊บเป็นน้ำนะมาหยดลงบนจิต ที่ไม่มีอะไรคุ้มกันไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้น มันก็เหมือนกับน้ำหยดลงบนหญ้าคา นะตัณหาที่เปรียบเสมือนมันจะขยายแผ่กว้างออกไปเนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นรากที่เหมือนอวิชชาที่มันจะยิ่งลึกลงไปก็ยิ่งมากขึ้น นะนี่คือกรณีที่สองนะครับมากรณีที่หนึ่งนะจิตที่เป็นพุทโธเนี่ย
อืม เจ้าค่ะ
คือเวลามีอะไรมาโดนมารับรู้อะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ก็ก็แยกกันไป เหมือนน้ำที่มาโดนกับใบบัวหรือดอกบัว นะคือจะบอกว่ามันไม่ติดกันมันก็ไม่ใช่เพราะมันติดกันอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เกลือกกลั้วกันนะมันแยกกันไปเป็นคนละเนื้อกัน
เจ้าค่ะ
แต่มีการปรุงแต่งไหมจะเป็นการปรุงแต่งจะเป็นสัญญาจะเป็นสังขารวิญญาณขันธ์ห้าใดๆก็ตามเถอะ มาโดนก็จะเป็นลักษณะนี้ นะมาโดน
อืมเจ้าค่ะ
จิตที่เป็นพุทโธเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าการปรุงแต่งทั้งหมดแสดงว่าจิตไม่ใช่พุทโธมันก็ไม่ใช่ นะไม่ใช่เพราะว่าถึงแม้การปรุงแต่งนั้นที่เกิดขึ้นนั้น จิตที่เป็นพุทโธนั้นก็ไม่ได้ไปเกลือกกลั้วไม่ได้ไปติดยึดข้องยึดอยู่ตรงนั้น ก็ทำไปทำสักแต่ว่าทำ
เจ้าค่ะ
นะก็รู้ว่าควรจะต้องทำอะไรก็ทำไป หิวข้าวก็
อืม เจ้าค่ะ
ไปหาอะไรมากินเพื่อบรรเทาหิวเพื่อรักษาให้ธาตุขันธ์นี้มันอยู่ไปได้
เจ้าค่ะ
นะ
อืม เจ้าค่ะ
หรือหรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ฝนตกลงบนภูเขาหินทั้งแท่งอย่างนี้นะ ฝนตกลงบนภูเขาหินทั้งแท่งภูเขานี้ก็ต้องเปียกแน่นอน นะเปียกแน่นอนแต่ว่าภูเขาที่มันตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
มันไม่ได้ละลายไปกับน้ำฝน นะมันก็แยกกันไป
อืมเจ้าค่ะ
นะเช่นเดียวกันจิตที่ มีความบริสุทธิ์พุทโธ มีสติรักษาอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้หวั่นไหวเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่มากระทบ แต่มันก็เปียกอยู่มันรับรู้อยู่แต่มันแยกกันไป
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าจะใช้
อืม เจ้าค่ะ
คำพูด ให้ถูกต้องก็คือเรารับรู้อยู่แต่ไม่เอาใจไปใส่ตรงนั้น นะรับรู้อยู่แต่จิตไม่ไปเกลือกกลั้วตรงนั้น
เจ้าค่ะ
นะการรับรู้กับการเอาใจไปใส่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะเช่นว่าเรารับรู้ถึงความหนาวความร้อน เออมันหนาวมันหรือมันร้อนเอาหนาวก็เอาผ้ามาห่มร้อนก็เอาร่มมากางใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไป
เจ้าค่ะ
ข้องแวะในลักษณะที่จะทำให้เกิดราคะโทสะหรือโมหะ นะอะไรก็ตามที่
อืมเจ้าค่ะ
จิตมันเข้าไปข้องแวะในลักษณะที่จะทำให้เกิดราคะโทสะโมหะนะโมหะด้วยนะ ราคะโทสะนี่ก็คือชอบไม่ชอบใช่ไหมโมหะก็คือไม่เห็นตามจริง
เจ้าค่ะ
นะแต่ถ้า
อืม เจ้าค่ะ
จิตเราไม่ได้ไปชอบแล้วก็ไม่ได้ไปไม่ชอบแล้วก็เห็นสิ่งนั้นด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเห็นสิ่งนั้นด้วยความเป็นอนัตตาแต่ก็แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัย นะร้อนก็เอาร่มมากางหนาวก็เอาผ้ามาห่มอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปข้องแวะในลักษณะที่ทำให้เกิดราคะโทสะโมหะด้วยนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้คือเป็นจิตที่เป็นพุทโธ
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ตัวอย่างนี้รู้สึกว่าเราจะเคยเจออยู่ในปัจจุบันด้วย นะเช่นเรื่องบางเรื่องเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ นะเช่นเราเห็นเขาเอาหญ้าเอาไม้เอากิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ย เขาเอาไปทิ้ง แล้วเราก็เห็นเขาเอาไปทิ้งก็ก็เท่านั้นไม่ได้แคร์อะไรเห็นไหมการที่เราไม่ได้แคร์อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าเอาตัวฉันไปทิ้งเอาแขนขาฉันไปทำอะไรไปเผาอะไร ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่า
เจ้าค่ะ
ความเป็นตัวเราของเราไม่ได้มีในสิ่งนั้น เราจึงไม่ได้รู้สึกอะไร
อืมเจ้าค่ะ
กับการที่เขาเอาหญ้าไม้กิ่งไม้พวกนี้ไปทิ้งไปเผา อันนี้ก็คือจิตที่เราเป็นพุทโธกับสิ่งนั้นได้ กับสิ่งนี้ได้เพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
ที่เราควรทำก็คือให้เป็นพุทโธเนี่ยกับตัวเรา ให้เป็นจิตพุทโธในทุกๆขณะอันนี้มันจะดีมาก อืม
อืม เจ้าค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นคำถามข้อแรกที่คุณวันนี้ได้ถามมานะเจ้าค่ะ คิดว่าท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็คงจะเกิดความเข้าใจทีเดียว ทีนี้คำถามข้อถัดไปนะเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เยี่ยมบาน
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจอีกเหมือนกัน ถามบอกว่า คำว่าภพ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
มีความหมายว่าอย่างไรเจ้าคะ เพราะที่พระอาจารย์เคยพูดในรายการ บอกว่าภพแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจ นั้นหมายความว่าอย่างไร รวมทั้งที่พระอาจารย์เคยอ่านพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเล่าว่าพระโพธิสัตว์ไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ เพราะติดข้องอยู่ในภพ อันมีบุตรภรรยา ญาติบริวารเป็นต้นนั้น หมายความว่าอย่างไร และลักษณะอย่างไรถึงจะเรียกว่าติดข้องในภพ หรือแม้แต่ในอนิทานธรรมบทก็ได้มีการกล่าวถึงว่าครอบครัวเป็นเครื่องผูก เป็นเหมือนเครื่องติดข้อง แล้วก็เคยมีคนเล่าให้คุณวันนี้ฟังนะเจ้าค่ะว่าฆราวาสถือศีลห้ามีครอบครัวก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้และยังสามารถดำเนินชีวิตฆราวาสได้ต่อไปด้วยอันนี้ไม่ทราบว่ามีความจริงมากน้อยแค่ไหนเพียงไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
เอาเอาคำว่าภพก่อนนะภพ
พบเจ้าค่ะ
ภพพระพุทธเจ้าให้ความหมายเอาไว้มีอยู่สามอย่างคือรูปภพ กามภพแล้วก็อรูปภพ มีสามอย่าง ภพนั้นเนี่ยก็คืออาศัยเป็นสิ่งที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
อาศัยอะไรจึงเกิดขึ้นภพนี่คือความที่มันเป็นสภาวะใดสภาวะหนึ่งขึ้นมา เราเรามาดูตรงนิยามตัวนี้ดีกว่าแต่พระพุทธเจ้าเคยบอกท่านพระอานนท์อย่างนี้คุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
บอกว่า ถ้าเราเปรียบเทียบเปรียบเทียบ การที่เราจะปลูกพืช ที่มีใช้เป็นเมล็ดเนี่ยให้มันขึ้นมาได้เนี่ยคุณจะต้องมีเนื้อนาที่นาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พื้นดิน พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมเนี่ยกรรมนะเปรียบเหมือนเป็นเนื้อนา นะวิญญาณวิญญาณนะเป็นเมล็ดพืช วิญญาณเป็นเมล็ดพืชนะ ตัณหา
เจ้าค่ะ
นะเปรียบเหมือนยางเหนียวที่ยังอยู่ในเมล็ดพืช นะคือเมล็ดพืชเนี่ยยังไม่ได้เป็นเมล็ดที่ตาย คือถ้าสมมุติเราตากแดดเมล็ดนี้เอาไว้นานๆตากลมตากแดดไว้มันก็จะหมดยางเหนียวข้างในของมันถูกไหม เวลาเอาไปปลูกมันก็จะโตไม่ได้
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเมล็ดพืชนี้ยังมียางสำหรับเป็นเชื้องอกของมันอยู่นั่นคือยังไม่เป็นเมล็ดตายยังเป็นเมล็ดเป็นอยู่ ไอ้ความที่มันเป็นเมล็ดเป็นเนี่ยมียางอยู่ข้างในก็เรียกว่าตัณหา
เจ้าค่ะ
นะ
อืมเจ้าค่ะ
วิญญาณคือเมล็ดนะข้างในวิญญาณยังมีตัณหาคือเชื้องอกอยู่ แต่เวลาที่มันลงไปใน ดิน ในที่นี้คือกรรมเนี่ยนะ มันก็จะโตขึ้นมาเกิดโตขึ้นมานะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาการที่มันตั้งอยู่บนดินได้เนี่ยอันนี้คือภพ โอเคนะอันนี้คือภพทำให้มีการเกิดใหม่ต่อไป
อืมเจ้าค่ะ
นะคือเมล็ดมันลงดินมันต้องเกิดอ่ะ นะไอ้สภาวะความที่มันลงไปในดินแล้วมันจะเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้คือภพ
เจ้าค่ะ
อันนี้คือภพถ้าเผื่อว่ามันเกิดมาในลักษณะที่เป็นแบบหยาบๆนะก็ยังเป็นการมาภพอยู่ ถ้าละเอียดขึ้นมาก็เป็นรูปภพละเอียดขึ้นไปอีกก็เป็นอรูปภพ นั่นก็คือเป็นชั้นกลางแล้วก็ชั้นละเอียด ในชั้นประณีตพระพุทธเจ้าใจกันมาอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าภพนะที่ เราหมายถึงเนี่ยก็คือสภาวะแต่ความที่มันจะอาศัยเป็นสภาวะแล้วใช้เกิดได้ แต่ความที่มันอาศัยเป็นสภาวะแล้วใช้เกิดได้เช่นอะไรเอาดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเราอันนี้คือตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมย เปรียบเหมือนกับ เมล็ดพืชแล้วก็เนื้อพื้นดินที่ใช้เกิดนะ คือถ้าบอกว่าดินมันก็ดินของมันธรรมดาใช่ไหมเป็นเป็นกรรมธรรมดาเมล็ดก็เมล็ดของมันธรรมดายังไม่ได้มารวมกันไม่ได้มาเป็นอาการที่มันจะงอกขึ้นไม่ได้ตั้งอยู่ได้เนี่ยภพก็จะยังไม่มี
เจ้าค่ะ
นะภพก็จะยังไม่มี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันจะมาก้าวลง แล้วมันจะเกิดเป็นสภาวะใหม่ขึ้นมาเป็นต้นขึ้นมา การที่ก่อนที่มันจะเกิดเป็นสภาวะใหม่เป็นต้นขึ้นมาเนี่ยภพเนี่ยจึงเกิดขึ้นละ นะเพราะอะไรเพราะมันจะมาลงตรงนี้ได้มันต้องมีความยึดถือ นะความยึดถือจึงเป็นเหตุให้เกิดภพเป็นสภาวะมันจะเอาตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
มันจะเอาตรงนี้ นะยกตัวอย่างเช่นในชีวิตประจำวันของเรา
อืม
นะเช่น สภาวะ ว่าฉันเป็นข้าราชการ นะความที่เป็นข้าราชการเนี่ยเป็นภพได้ เป็นสภาวะที่ทำให้จิตของคุณเนี่ยมาก้าวลงว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะความมีความเป็นความเป็นสภาวะขึ้นมานี่แหละคือภพใดภพหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะเราก็จะมีตัวตนขึ้นมาล่ะก็จะเป็นตัวฉันเป็นข้าราชการนะ ฉันเป็นพนักงานบริษัทนะ ฉันเป็นหมอนะฉันเป็นวิศวะนะ ตรงนี้เป็นภพได้ เป็นสภาวะได้
เจ้าค่ะ
นะหรือเรากำลังพูดถึงภพที่เราอาจจะเข้าใจกันมาโดยตลอดเช่นภพมนุษย์ ภพเทวดา ภพอสูรภพสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ก็เป็นภพได้ คือเป็นสภาวะนั้นขึ้นมาของเขาได้
เจ้าค่ะ
นะซึ่งภพนี้จะเป็นภพหยาบภพละเอียดก็ได้ทั้งนั้น
อืมเจ้าค่ะ
นี่คือลักษณะของภพ นะพอสำเภาพอพานนะภพนี้
เจ้าค่ะ
อ่าก็คือที่ที่มันจะอาศัยแล้วเกิดได้ ทำไมมันถึงจะมาอาศัยแล้วเกิดได้ มันมีความยึดตรงนี้ นะมันยึดตรงนั้นมันจะเอาตรงนั้นแหละเกิดตรงนั้นแหละจะเรียกว่าภพ คือเป็นสภาวะที่มันจะอาศัยเกิดได้
เจ้าค่ะ
นะซึ่งการเกิดตรงนี้ก็คือว่าเกิดของอารมณ์เกิดของความรู้สึกเกิดของความคิดเกิดของความเป็นตัวตนได้ทั้งนั้นนะฉันรู้สึกฉันเป็นเด็กฉันรู้สึกฉันแก่แล้วฉันรู้สึกฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันเป็นวัยทองสภาวะตรงนี้เป็นสภาวะสภาวะสภาวะเป็นภพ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 ทั้งนี้สิ้นเลย
อืมเจ้าค่ะ
นะให้เราเกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ นะหมอเขาก็อาจจะตั้งชื่อโรคขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ เด็กคนนี้เป็นโรคสมาธิสั้น เด็กก็ซื้อความคิดแล้วว่าโอ้ใช่ฉันเป็นสมาธิสั้นเอาความเป็นสมาธิสั้นด้วยการเลเบลเขาเข้าไปเรียกชื่อนี้เข้าไปเนี่ยก็เป็นภพของเขาใหม่ขึ้นมาละ
อืม อืมเจ้าค่ะ
คือเป็นสภาวะที่เขาจะเอาจิตเนี่ยเข้ามาคล้องแวะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ นะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือว่าภพแม้ชั่วเพียงลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจดุจมุดคูด ถ้าตัวเราเองเนี่ยโดนปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเอาของตัวเราเองโดนตัวเราเองเนี่ยเรายังต้องรีบล้างนะ คุณเดชใจเนี่ยออกไหม
อืมเจ้าค่ะ
จะไม่ได้แบบแช่เก็บไว้ดมไว้ไม่เป็นอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ <laughs> เจ้าค่ะ
เปรียบเทียบว่าภพเนี่ยก็เป็นอย่างนั้น นะภพเป็นอย่างนั้นไอ้ความคิดที่เราจะไปก้าวลงว่า ว่าเราจะเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เนี่ยแม้แต่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเช่นว่าบางคนเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมซื้อลอตเตอรี่เนี่ยซื้อหวยนี่แหละ เนี่ยซื้อหวยเสร็จปุ๊บเนี่ย ยังไม่ทันจะรู้ว่าออกเลขอะไรเนี่ยสมมติหวยออกพรุ่งนี้ วันนี้ซื้อก่อนใช่ไหม ก็ฝันหวานเลยคุณเตือนใจว่าแหมถ้าฉันถูกนะฉันจะเอาเงินมาทำอย่างนั้นอย่างนี้
เจ้าค่ะ
เอ๊ะถ้าถูกรางวัลที่นี้ก็จะเอาอย่างนี้ถ้ารางวัลสูงขึ้นก็จะซื้ออันนี้แหมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะจะทำอย่างนั้นอย่างนี้คือคิดเพลินฝันไปละ นะสบายใจนี้เป็นภพของเขาไปแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
นะเป็นภพไปแล้ว
อืม
นะเพราะว่าจิตทำไมจิตมันมีความยึดถือในสิ่งนั้นนะพอมีความยึดถือแล้วมัน
อืมไปก้าวลงใช่ไหมเจ้าค่ะ
จะไปก้าวลงถูกต้องพอจะไปก้าวลงแล้วเนี่ยมันเกิดเป็นตัวเป็นตนความคิดฝันหวานขึ้นมานึกเรื่องนั้นทำเรื่องนี้อันนี้คือเป็นภพไปเรียบร้อยแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
นะเอาแค่ว่าคุณคิดเพลินไปฝันกลางวันไปแค่ห้านาทีเนี่ยโอ้โหมัน มันเป็นเรื่องเสียเวลามาก นะมีความน่ารังเกียจดุจมูดคูดอย่างที่ว่านี้
อืมเจ้าค่ะ
นะภพภพมันจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความที่มันไม่เที่ยง นะคุณลืมเรื่องนั้นมันก็จบไปแล้ว มันก็หายไปแล้วเป็นของในความฝัน แล้วก็ในประเด็นที่คุณวันนี้พูดถึงเรื่องของภพเนี่ย ที่อาตมาเคยบอกว่าโพธิสัตว์เนี่ยยังคล้องอยู่ อาตมาจะพูดว่าคล้องอยู่ในโพธิญาณ นะไม่ได้คล้องอยู่ในภพ คือโพธิสัตว์สัตวาเนี่ยเป็นศัพท์ของเขาอยู่แล้วสัตวาเนี่ยหมายถึงยังคล้องอยู่
อืมเจ้าค่ะ
นะสัตวะเนี่ยบางคนก็จะเข้าใจว่าแปลว่าสัตว์ใช่ไหมหมายถึง
เจ้าค่ะ
สัตว์แบบมนุษย์หรือว่าเทวดาพวกนี้เป็นสัตว์ทั้งสิ้นแต่ว่าสัตว์อีกคำหนึ่งในภาษาสันสกฤตเนี่ยแปลว่าคล้อง
อืม
สัตวะเนี่ยแปลว่าคล้อง ดังนั้นโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่ว่าสัตว์ที่เป็นตัวตัวแล้วต้องการเป็นโพธิไม่ใช่งั้น
อืม
แต่สัตวะที่หมายถึงเนี่ยคือคล้องอยู่คล้องอยู่ในอะไรในโพธิญาณ นะโพธิสัตว์ก็คือการคล้องอยู่ในโพธิญาณ นะบุคคลที่ยังเป็นโพธิสัตว์ก็คือคล้องอยู่ในโพธิญาณเนี่ยก็จะบรรลุธรรมขั้นสูงไม่ได้เขาจะต้องวนไปก่อนละเวียนไปก่อนละหาข้อมูลก่อนละหาปัญญาก่อนละหาพวกก่อนละเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้โพธิญาณ
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะตรงนี้เขาก็จึงยังวนอยู่ยังคล้องอยู่ ยังถูกผูกอยู่ในโพธิญาณนั้นๆเนี่ย
เจ้าค่ะ อันนี้คือความหมายที่แท้จริงใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่โพธิสัตวะอย่างคำนี้นะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของเครื่องผูก นะเครื่องผูกเครื่องคล้อง นะตรงนี้ก็คือคำคำนี้ทั้งสิ้นเลย นะแล้วก็แน่นอนละว่าพอเราผูกข้องยึดในสิ่งใดแล้วมันก็จะตามมาเป็นพรวนนะความยึดถือมันก็จะเป็นภพ มันก็จะทำให้เกิดจิตเราไปก้าวลง มีความสุขความทุกข์ต่างๆตามมาเป็นพรวน ตรงนี้จะเป็นอย่างนั้น แล้วในส่วนคำถามที่ถามถึงว่าฆราวาสเนี่ย ถ้ามีศีลห้ามีครอบครัวก็บรรลุธรรมได้ คือบรรลุธรรมได้อยู่แต่ไม่ใช่ระดับพระอรหันต์ ถ้าระดับพระอรหันต์เนี่ยจะต้องศีลแปดขึ้นไป
อืมเจ้าค่ะ
นะคือศีลแปดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ต้องมีพรหมจรรย์น่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเครื่องที่มันจะคล้องเครื่องผูกเนี่ยให้เราอยู่ในภพเนี่ยนะก็เรียกว่าสังโยชน์เนี่ยเครื่องผูกให้เราอยู่ในภพเนี่ย ถ้าสำหรับ บุคคลที่จะเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันจะต้องละกามได้แน่นอน จะต้องละกามได้แน่นอนแต่ถ้ายังเป็นอนาคามี
เจ้าค่ะ
โอเคคุณอาจจะยังมีเรื่องของกามราคะกับรูปราคะอันนี้อาจจะยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าในความเป็นฆราวาสเนี่ย
เจ้าค่ะ
คุณรักษาศีลห้า ได้เป็นอนาคามีอันนี้เป็นไปได้ นะถ้าโดยหลักการอันนี้เป็นไปได้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ถ้าบอกว่าเป็นฆราวาสแล้วบรรลุเป็นอนาคามีรักษาศีลห้าใช่ไหมคุณปฏิบัติดีต่อไปเรื่อยๆ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย แล้วถ้าบอกว่าจะยังไม่บวชหรือยังรักษาชีวิตอยู่ได้ไม่ให้ตายเนี่ยก็ต้องรักษาศีลแปดขึ้นไป
อืมเจ้าค่ะ
รักษาศีลแปดขึ้นไปถึงจะสามารถคงความจิตใจที่มันบริสุทธิ์ระดับนั้นได้คือจิตที่บริสุทธิ์
เจ้าค่ะ
ระดับที่มีวิชาวิมุตติในระดับที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยกามเนี่ยแล้วถ้ากายมันจะไปเกี่ยวข้องด้วยกามเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ แต่จะอยู่ไม่ได้ก็คือหมายความว่ามันจะมันจะแตกตายไปอ่ะ
เจ้าค่ะ
กายนี้มันก็จะแตกไปเพราะว่ามันรองรับจิตที่บริสุทธิ์แบบนี้ไม่ได้
อืมเจ้าค่ะ
แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้
อืมเจ้าค่ะ
ก็ก็ต้องแยกกันไปใช่ไหมทีนี้กายนั้นจึงจะต้องมีศีลระดับศีลแปดเป็นต้นไปอย่างน้อย
เจ้าค่ะ
นะอืม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะคำถามข้อที่สามนะเจ้าค่ะ
เรียบร้อย
คุณวันนี้ถามว่าลักษณะอย่างไรเรียกว่ามีอะไรในกามตัณหาหรือมีเยื่อใย อย่างเช่นอยากจะกินกาแฟนี้เรียกว่าเป็นอาการของคำว่ามีเยื่อใย มีความคิดในทางกามหรือไม่เจ้าคะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ลักษณะของอาลัยหรือว่าเยื่อใยเนี่ยคุณใจมันเป็นลักษณะว่า สมมุติถ้าเราคิดเรื่องนี้ เนี่ยแล้วจิตมันน้อมไป มันเลื่อมใสมันแล่นไป ในสิ่งที่เป็นอย่างนั้นมันตั้งอยู่ในสิ่งนั้น นี่แสดงว่าเรามียังมีเยื่อใยในสิ่งนั้นๆอยู่ นะเอาใหม่นะเช่นเรื่องของกามในลักษณะที่เป็นความกำหนัดลุ่มหลงพอใจเพลิดเพลินในลักษณะที่มาทางตาทางหู
อืมเจ้าค่ะ
นะถ้าจิตเราไปตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วมีความพอใจ มีความน้อมไป มีความเลื่อมใส จิตมักเล่นไปในทางนั้นแสดงว่ามีความเยื่อใยอยู่ ยังอาลัยอยู่ ยังคิดถึงมันอยู่อะ
เจ้าค่ะ
ว่างั้นแต่นะ นะยังสลัดออกไม่ได้ นะสลัดออกไม่ได้
อืมเจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าอยากกินกาแฟมันอาจจะเพื่อระงับเวทนาแล้วก็จบจบไปไม่ได้ไปเยื่อใยไม่ได้จิตเล่นไปทางนั้นไม่ได้ไปตั้งอยู่ไม่ได้ไปเลื่อมใสก็อาจจะเป็นได้ นั่นก็คืออาจจะไม่ได้
เจ้าค่ะ
มีกามในการอยากกินกาแฟนั้น คือแค่กินเพื่อระงับเวทนาเฉยๆ อันนี้ก็ได้ไง
เจ้าค่ะ
ก็ถือว่ายังไม่มีเยื่อใย
อืมเจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเรายังคุมจิตของเราไม่ได้ระดับนั้นจิตมันมักก็จะน้อมไปอยู่เรื่อยมีเยื่อใย แต่คือถ้าคนที่ฝึกปฏิบัติมีปัญญาดีพอสมควรเนี่ย ถ้าเขาตัดได้ใช่ไหมเขารู้สึกระงับได้เนี่ย บางทีการตัดการระงับตรงนั้นด้วยมีดคือปัญญาใช่ไหมตัดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีใยเหมือนกับเวลาเราตัดใยบัวเนี่ยตัดรากบัวเนี่ยมันจะมีใยบัวเหลืออยู่ใช่ไหม หรือ
เจ้าค่ะ
บางทีความคมของปัญญาเราไม่มากพอเนี่ยทำให้ตัดทีเดียวไม่ขาด นะหรือตัดแล้วมีรอยที่มันยัง
อืมเจ้าค่ะ
ไม่เรียบไม่เนียบตัดแล้วมันยังไม่ขาดจากกันโดยสิ้นเชิงหรือตัดแล้วรอยที่มันมีเนี่ยมันยังขรุขระมันไม่เป็นรอยที่เรียบเหมือนกับใช้มีดโกนคมๆตัดด้วยกำลังที่ดีนะแล้วก็เหมือนอย่างเวลาที่เราใช้เลเซอร์ตัดตัดผิวหนังคนอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่มีเลือดออกมาเลยอ่ะ
เจ้าค่ะ
มันจะแบบผสานกันไปเลยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ
นะอยู่ที่ว่าปัญญาในการที่เราจะละอะไรละกามตัณหาตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะมันก็อยู่ที่การตัดตรงนี้ด้วย อันนี้คือที่พูดเนี่ยเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นกลับถึงการที่ยังมีอะไรมีเยื่อใยอยู่
อืมเจ้าค่ะ
นะเปรียบเทียบกับการที่ไม่มีอะไรไม่มีเยื่อใยตรงนั้น
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สำหรับคำถามของคุณวันนี้นี่ยังเหลืออีกข้อหนึ่งนะเจ้าค่ะ อ่า คิดว่าวันนี้คงจะตอบไม่ทันละ คงจะต้องเรียนเชิญท่านผู้ฟังทางบ้านตามรับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน แห่งวัดป่าดอนหายโศกท่านได้สากษาตอบให้ได้รับฟังในเช้าวันพรุ่งนี้ เป็นเรื่องที่ทางคุณวันนี้ได้ถามมาเกี่ยวกับเรื่อง อ่า การปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ อันนี้คงจะเป็นเรื่องยาวทีเดียวที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนจะได้เมตตาสากษาให้เราได้ได้รับทราบกันนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็คงต้องนำท่านผู้ฟังทางบ้านกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน และพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิประภากร ท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกเพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าตีห้าเรากลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ กราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะ